หลังจากเราดูตัวอย่าง สี่จุดเจ็ด ทีนี้เราจะลองคำนวณตัวอย่าง สี่จุดแปด นะครับ ทีละขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวจะไปช้าๆ เมื่อกี้อาจจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ ลองดู โจทย์จะคล้ายๆกันกับตัวอย่าง สี่จุดเจ็ด เขาบอกว่า สมมุติว่าอายุการใช้งานของอาหารกระป๋องยี่ห้อ A กับ B นะครับ มีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ เจ็ดสิบสอง วันและ ห้าสิบ วันตามลำดับนะครับ ถ้าสุ่มตัวอย่างอาหารทั้งสองกระป๋องมายี่ห้อละจำนวน ยี่สิบ กระป๋องนะครับ นี่คือ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เนาะ พบว่าอาหารกระป๋องยี่ห้อ A และ B มีอายุการใช้งานเท่ากับ สามร้อยหกสิบ วัน และก็ สามร้อย วันตามลำดับ จงหาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างระหว่างอายุการใช้งานเฉลี่ยของอาหารทั้งสองยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เราอ่านคร่าวๆ จะว่าโจทย์คล้ายๆกับตัวอย่าง สี่จุดเจ็ด แหละ ทีนี้เรามาลองไล่กันดูอีกทีว่าเราทราบข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จากตัวนี้นะครับ สมมุติว่าอายุการใช้งานของอาหารกระป๋องยี่ห้อ A และ B มีการแจกแจงแบบปกติ แสดงว่าตัวนี้เราจะต้องมีนะครับ ตัวแปรสุ่มอยู่สองตัว
อ่านรอบนึงแล้วก็กลับไปอีก
เอ็กซ์ หนึ่ง
ก็ยังไม่กลับตอนนั้นก็ได้ตอนที่ก่อนที่จะถึงข้างบน ก็ต้องกลับก็ขอ พวกคนอ่านกลับไปอ่านนี้ก็ต้องกลับอีก
เอ็กซ์ หนึ่ง แทนอายุการใช้งานนะครับ ของ ยี่ห้อ A ตัวนี้อาจารย์ขอเขียนคร่าวๆนะครับ สั้นๆว่าเป็นยังไง เอ็กซ์ สอง เป็นอายุการใช้งานของอาหารกระป๋องยี่ห้อ B นะครับ นี่นะครับ สมมติว่า A กับ B มีการแจกแจงแบบปกติใช่ไหมครับเท่าที่เห็นเนาะ อายุการใช้งานของ A กับ B นะครับ มีการแจกแจงแบบปกติ เราก็จะได้ว่าตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง
มันน่าจะไม่ยาก
มีการแจกแจงแบบปกติ แน่นอนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวหนึ่ง เรายังไม่ทราบนะครับ เรายังไม่ทราบว่ามิวหนึ่งมีค่าเท่าไหร่นะครับ เรากำลังหา เอ็กซ์ สอง ก็มีการแจกแจงแบบปกตินะครับ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวสองนะครับ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวสองเขาบอกว่า โดยบรรทัดที่สองว่าโดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ โดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ เจ็ดสิบสอง และ ห้าสิบ วันตามลำดับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ ซิกมาหนึ่งกำลังสองซิกมาสองกำลังสองนะครับ โดยที่ซิกมาหนึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ซิกมาสองมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ตามนี้เนาะนี่คือข้อมูลที่เราได้สองบรรทัดแรก ต่อมาเขาบอกว่าถ้าสุ่มนี่นะครับถ้าสุ่มตัวอย่างอาหารกระป๋องทั้งสองยี่ห้อมาจำนวนเอ่อมาจำนวนยี่ห้อละยี่สิบกระป๋องนะครับยี่สิบกระป๋องแสดงว่า ขอให้ขึ้นไปนิดนึงเนาะยี่สิบกระป๋อง แสดงว่าตัวนี้ ยี่ห้อ A N หนึ่ง เท่ากับ N สอง เท่ากับยี่สิบเลยตัวนี้นะครับ พบว่าอาหารกระป๋องยี่ห้อ A และ B มีอายุงานใช้งานนะครับต่อมาข้อมูลบอกว่าพบว่าอาหารกระป๋องยี่ห้อ A และ B มีอายุการใช้งานเท่ากับสามร้อยหกสิบวันและสามร้อยวันตามลำดับก็แสดงว่าตัวนี้เราจะได้ว่า x bar หนึ่ง x bar หนึ่งนะครับเท่ากับสามร้อย หกสิบแล้วก็ x bar สองเท่ากับ สามร้อยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ต่อมาก็คือจงหาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างระหว่างอายุการใช้งานเฉลี่ยของอาหารทั้งสองยี่ห้อนะครับก็คือหาว่ามิวหนึ่งลบมิวสอง เป็นเท่าไหร่ก็คือหาช่วง สองตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้ อัลฟามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ทำให้ได้อัลฟาส่วนสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับที่จริงอาจารย์ควรจะเปลี่ยนช่วงความเชื่อมั่นจะได้ดูหลายตัวเนาะแต่ตรงนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้น เราก็จะเริ่มเรามีข้อมูลว่าสิ่งที่ต้องการหาคืออะไรสิ่ง ที่ ต้องการ หานะครับสิ่งที่ต้องการหา คือ มิวหนึ่ง ลบมิวสอง มากกว่าค่าหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าอีกค่าหนึ่งเรากำลังจะหาตัวนี้นะครับ ในข้อมูลตัวนี้ เราจะใช้สูตรกรณีที่หนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า ประชากรทั้งสองกลุ่มมีการแจกแจงแบบปกติมิวหนึ่งกับมิวสองไม่ทราบค่าอยู่แล้วแต่เราทราบค่าซิกมาหนึ่งกำลังสองกับทราบค่าซิกมาสองกำลังสองดังนั้นเราใช้นะครับ สูตรที่หนึ่งดังนั้นเราก็จะเขียนบอกว่าช่วงความเชื่อมั่น ช่วงความ ช่วงความ เชื่อมั่น ตัวนี้เราใส่ไปเลยว่าเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ มิวหนึ่งลบมิวสองคือนะครับ เวลาที่ทำเราก็ทำตามนี้เดี๋ยวจะไปช้าๆเนาะเราบอกว่าสูตรที่ใช้ก็คือจะเป็น x bar หนึ่ง ลบ x bar สองนะครับบวกลบใส่วงเล็บไปนิดนึง z alpha ส่วนสอง square root ซิกมาหนึ่งกำลังสองส่วน n หนึ่งบวกซิกมาสองกำลังสองส่วน n สองนะครับ เราจะขอเขียนมาข้างล่างเนาะพอดีที่มันน้อย มีค่าเท่ากับเราก็แทนค่าเลยครับ x bar หนึ่งมีค่าเป็นจากข้อมูลข้างต้นเนาะเป็นสามร้อยหกสิบ ลบ x bar สองก็คือมีค่าเป็น สามร้อยบวกลบ z alpha ส่วนสองถ้าเราจำจำได้นะครับจะมีค่าในในข้อที่แล้วก็คือจะมีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ square root ซิกมาหนึ่งกำลังสองก็คือจะเป็น เจ็ดสิบสอง ยกกำลังสองหาร n หนึ่ง n หนึ่งก็คือมีค่าเป็น ยี่สิบ บวก ห้าสิบกำลังสองส่วน n สองคือจะเป็น ยี่สิบ เท่ากันนะครับนี่คือข้อมูลจากนั้น เราก็ทำทีละบรรทัดเลยครับตัวแรก สามร้อยหกสิบลบสามร้อยเนาะมันจะมีค่าเป็น หกสิบ บวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ square root เราก็เอา เจ็ดสิบสอง ยกกำลังสองนะครับ เจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดสิบสอง มีค่าเป็น ห้า หนึ่ง แปด สี่ square root ยี่สิบ นะครับ เวลาเขียน square root เขียนให้มันค่อมมาข้างข้างล่างเลยนะครับถึงตรงนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสองกำลังสองได้เป็น ห้าหนึ่งแปดสี่ หาร ยี่สิบ บวก ห้าสิบกำลังสองก็คือจะเป็น สองพันห้าร้อย หาร ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราก็ บรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เราจัดการใน square root ให้เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หกสิบ บวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก square root ทีละขั้นตอนก็เอา ห้าหนึ่งแปดสี่ หาร ยี่สิบ นะครับ เอาทศนิยมสองตำแหน่งก็จะได้เป็น สองห้าเก้าจุดสองศูนย์ บวก สองห้าศูนย์ศูนย์ หาร ยี่สิบ เนาะ หาร ยี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่งสองห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้นะครับต่อมา เท่ากับนะครับ หกสิบ บวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก บรรทัดนี้นะครับจากบรรทัดข้างบนมาบรรทัดข้างล่างแล้วก็เอา บวก สองห้าเก้า จุดสองศูนย์ สองตัวนี้บวกกันได้เป็น สามแปดสี่จุดสอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่จากบรรทัดที่สี่มาบรรทัดที่ห้าเราถอด square root สามแปดสี่จุดสอง นะครับ หกสิบ บวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก square root นะครับก็จะเป็นหนึ่ง คูณ สิบเก้าจุด หกศูนย์ นะครับ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เราเอาสองตัวนี้คูณกันก่อนนะครับคือเอา หนึ่งจุดเก้าหก คูณกับ สิบเก้าจุดหกศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดเก้าหก คูณ สิบเก้าจุดหกศูนย์ ก็จะเป็น หกสิบ บวกลบ สามสิบแปดจุดสี่ สี่หนึ่งหก ก็คือ สี่สอง จากนั้นเราก็แยกนะครับตัวนี้เหมือนเดิม หกสิบ ลบ สามสิบแปดจุดสี่สอง กับ หกสิบ บวก สามสิบแปดจุดสี่ สอง นะครับ ค่าเท่ากับจากนั้นแยกเป็นซ้ายขวาเสร็จแล้วเราก็ลบธรรมดา หกสิบ ลบ สามสิบแปดจุดสี่สอง มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด จุดห้าแปด คอมมาครับตัวนี้ก็จะเป็น เก้าสิบแปดจุดสี่สอง นี่นะครับเราได้แล้วว่าช่วงความเชื่อมั่นนะครับที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งลบมิวสองจะมีค่านะครับ ช่วงที่เป็นขอบล่างก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด ช่วงขอบบนก็คือ เก้าสิบแปดจุดสี่สอง หรือเราเขียนเวลาที่เราเขียนเราก็เขียนบอกนิดนึงว่ามิวหนึ่งลบมิวสองมีค่ามากกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด แต่น้อยกว่า เก้าสิบแปดจุดสี่สอง ช่วงนี้ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ถูกต้องประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นี่คือ ตัวอย่างที่ สี่จุดแปด นะครับ สี่จุดแปด เราทวนทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครใครตามไม่ทัน ตัวอย่าง สี่จุดแปด จะเป็นสูตรจะเป็นข้อมูลที่เราใช้สูตรกรณีที่หนึ่งนะครับคือประชากรมีการแจกแจงทั้งสองกลุ่มเนาะมีการแจกแจงแบบปกติ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวหนึ่งกับมิวสองแล้วก็ทราบความแปรปรวนของประชากรทั้งสองกลุ่มก็คือทราบซิกมาหนึ่งกำลังสองกับซิกมาสองกำลังสอง ข้อนี้นะครับ เราศึกษาที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราบอกว่า ประชากรมีการแจกแจงแบบปกติโดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ เจ็ดสิบสอง กับ ห้าสิบ ตัวนี้คือซิกมาหนึ่งตัวนี้คือซิกมาสอง สุ่มตัวอย่างมา สุ่มตัวอย่างอาหารมายี่ห้อละ ยี่สิบ กระป๋อง ตัวนี้ก็คือ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง พบว่าข้อมูลต่อไปนี้พูดถึงพูดถึงหลังการสุ่มตัวอย่าง อย่างที่พี่บอกจะเป็นข้อมูลของตัวอย่าง พูดถึงค่าเฉลี่ยแสดงว่าเป็น x bar หนึ่ง สามร้อยหกสิบ เป็น x bar หนึ่ง สามร้อย เป็น x bar สอง ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้า เอ่อช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างก็คือ หามิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าอยู่ระหว่างค่าไหนกับค่าไหนตามสูตรที่เราเรียนเนาะจากข้อมูลเราก็จะแสดงวิธีทำตามขั้นตอนเนาะถ้าใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูตรงที่แสดงวิธีทำขั้นต้นนะครับ